สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับการแพทย์8นาที เย้ การแพทย์8นาทีนะครั้งนี้ครั้งที่625แล้วนะครับผมประจำวันนี้วันที่28กรกฎาคม2563นะครับ โอเคเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะวันนี้เป็น พรุ่งนี้ต้องเริ่มทำงานกันแล้วนะครับ ช้ากระตุกนิดนึงนะครับ ท่านใดเข้ามาชมแล้ว บอกกันนิดนึงนะครับภาพและเสียงเป็นอย่างไรนะครับ มีคุณ นุนะครับสวัสดีครับเป็นยังไงบ้างฮะภาพเสียงชัดเจนนะคุณฮันนาฟีโอเค เริ่มเลยนะครับหัวข้อวันนี้นะครับ ไม่เคยพูดเรื่องนี้มาก่อนเลย600กว่าตอนคิดว่าไม่เคยพูดนะฮะ แล้วก็ชื่อตอนก็แบบ มดลูกคว่ำหลังเป็นหยังบ่น้อนะครับก็คือมดลูกคว่ำหลังอ่ะ จะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับอันนี้แปลเป็นภาษากลางนะฮะโอเคเพื่อนหมอจบขอนแก่นนะอยู่ขอนแก่นมา10 ปีนะครับก็พูดอีสานได้นิดหน่อย <laughs> นะครับโอเค <coughs> ก็ต้องบอกงี้ก่อนเริ่มแรกเนี่ยนะครับ จากประสบการณ์และกันหลายๆคนไข้หลายๆคนนะก็บอกคนไข้ หนูมีมดลูกคว่ำหน้าคว่ำหลังอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับหลายๆครั้งเราก็ได้อธิบายนะครับแต่ว่าวันนี้จะมาอธิบายเพิ่มเติมว่า คำว่าคว่ำหน้าคว่ำหลังเนี่ย นอกจากตรวจร่างกายได้แล้วเนี่ยมีแปลความหมายอะไรเพิ่มอย่างอื่นอีกหรือเปล่านะครับโอเคขออนุญาตมีวาดรูปด้วยนะฮะโอเค ยังมีกระตุกไหมนะฮะคุณฮานาฟีบอกหมอนิดนึงนะ เหมือนมีกระตุกนิดหน่อยนะฮะโอเค โอเคให้ดูนะฮะอันนี้มดลูกปกติเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะฮะ อันนี้กระเพาะปัสสาวะเนาะนี่กระเพาะปัสสาวะนะครับ อันนี้ตัวมดลูกเห็นไหมครับอย่างนี้เนี่ย เราจะบอกว่าปกตินะดูเขาดูตรงๆเห็นไหมเยื่อโพรงมดลูกเนี่ยดูตรงๆนะฮะอันนี้มดลูกปกตินะปกตินะครับ โอเค ไม่ปกติเป็นยังไงนะฮะ คำว่าคว่ำหลังเนี่ยเป็นอย่างนี้ นะครับ นี่ฮะ คว่ำหลังนี่เป็นอย่างนี้รูปร่างเห็นไหมครับอันนี้ชี้ไปปกตินะ อันนี้คว่ำหลังนะครับ ชี้ไปด้านหลังนะครับชี้ไปด้านหลัง มีผิดปกติกว่านี้อีกนะฮะ บางคนมดลูกแบบนี้ มีหักงอด้วยเห็นไหมครับ มีหักงอด้วยนี่นะครับอันนี้ มดลูกคว่ำหลังแบบหักงออันนี้แบบไม่หักงอนะนี่เป็นงอนะครับ ถามว่าเฮ้ยพวกนี้เนี่ยมีปัญหาอะไรหรือเปล่า มีนะครับมี โอเคมีอาการมาด้วยอะไรได้บ้างนะครับต้องบอกงี้ก่อนปกติแล้วมดลูกคว่ำหลังเนี่ยบางคนนะครับหลายๆคนแล้วไม่ใช่บางคนหลายๆคนไม่มีอาการอะไรเลยจนมาเจอหมอนะครับแล้วก็ตรวจภายในอัลตราซาวด์แล้วก็พบว่ามดลูกคว่ำหลังไม่มีอาการอะไรเลยนะครับ แต่หลายๆคนนะครับ มีอาการผิดปกติเช่นมีอาการปวดประจำเดือนนะครับปวดประจำเดือน มีอาการปวดท้องน้อยเรื้อรังได้นะครับ บางคนเนี่ยมี อุ้งเชิงกรานอักเสบตกขงตกขาวเรื้อรังนะครับเหตุผลเพราะว่าอย่างนี้ มดลูกคว่ำหลังเนี่ยครับ บางทีมีสาเหตุนะครับบางทีมีสาเหตุเช่นเป็นภาวะเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่นะครับทำให้มีพังผืดรั้งนะรั้งมดลูกให้มาข้างหลัง ให้ดูรูปอีกทีนะฮะ ปกติไม่มีอะไรเลยนะฮะจะอยู่นี้นะ นี่จะอยู่อันนี้นะครับปกตินะแต่ถ้ามีอะไรรั้งเนี่ยนะครับก็จะถูกรั้ง เยอะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็คือสาเหตุที่พบบ่อยสุด คือเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่นะครับนะนี่ นะครับบางคนจะรั้งเยอะเลยนะฮะ รั้งกับลำไส้เนาะ นะครับ รั้งกับลำไส้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เมื่อวานเพิ่งพูดเรื่องพังผืดรั้งไปนะครับบางคนจะเป็นอย่างนี้นะครับ ทำให้มีบางคนนะครับมีปัญหาเวลามีประจำเดือนก็จะถ่ายลำบากนะครับถ่ายยากนะมีได้นะครับตรวจเจออย่างนี้ อีกอันนึงที่สำคัญนะครับภาวะนี้เกี่ยวข้องกับภาวะมีบุตรยากนะครับโดยเฉพาะถ้ามี พังผืดนะครับหรือว่ามีเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เนี่ยพวกนี้เนี่ยจะทำให้ท้องยากขึ้นนะครับบางคนท้องได้ต้องบอกอย่างนี้นะบางคนท้องได้แต่ว่าท้องยากขึ้นนะครับวิธีการวินิจฉัยโรคนี้นะครับภาวะนี้ละกัน ก็คือ ประวัติตรวจร่างกายการตรวจร่างกายบอกได้ระดับหนึ่งเลยนะครับบอกได้ดีเลยทีเดียวนั่นแหละนะครับแต่ว่าก็ต้องอยู่ในมือของผู้เชี่ยวชาญหน่อยนะครับ กับอีกอันนึงที่ดูได้ดีๆก็คือการทำอัลตราซาวด์นั่นเองนะครับอัลตราซาวด์เนี่ยสามารถทำได้ง่ายด้วยนะครับอัลตราซาวด์ทางช่องคลอดเนี่ยก็จะเห็นแล้วว่ามดลูกก็ชี้ไปทางไหนทางข้างหน้าทางข้างหลังนะครับ โดยเฉพาะคนอ้วนๆนะบางทีคนอ้วนๆเนี่ยหมอตรวจภายในเนี่ย คลำมดลูกไม่ได้นะครับติดพุง อันนี้เรื่องจริงนะครับติดพุงเจอคนไข้100 โลเนี่ย มือหมอเนี่ยไปไม่ถึงนะฮะเวลาตรวจภายในก็ทำอย่างนี้ เนี่ยฮะมือหมอกดไปไม่ถึงนะ นะครับก็เพราะนั้นก็ใช้การทำอัลตราซาวด์นะครับ ไม่ต้องถึงขั้นทำ MRI นะครับนะไม่ต้องถึงขั้นนั้น นะครับ การรักษา นะครับขึ้นอยู่กับว่าคนไข้มาด้วยอะไรนะครับมาด้วยอาการอะไร บางทีถ้าปวดท้องประจำเดือนนะครับการรักษานี่อาจจะไม่ต้องผ่าตัดใช้ยาอย่างเดียวก็ได้นะครับ แต่ถ้าสมมติใช้ยาแล้วไม่ดีขึ้น การผ่าตัดก็เป็นทางเลือกอาจจะต้องผ่าตัดเข้าไปเลาะพังผืดนะครับให้มดลูกกับให้พังผืดตัดหายออกไปนะครับที่สำคัญในคนที่อยากมีลูกนะครับในคนที่อยากมีลูกหมอบอกอย่างนี้เลยนะครับ การผ่าตัดน่าจะมีประโยชน์นะครับเลาะพวกพังผืดทำมดลูกให้กลับมาอยู่ในสภาพปกตินะครับสภาพปกติ หลายๆ ครั้งอีกอันหนึ่งที่ไม่ได้บอกนะครับคือมดลูกคว่ำหลังในบางคนนะฮะไม่ได้เกิดจากพังผืดอะไรเลยเกิดจากเส้นเอ็นที่ยึดมดลูกไว้เนี่ยหย่อน นะครับจากการที่เคยมีลูกก็ได้เคยคลอดลูกก็ได้เนี่ย คิดว่าตัวหมอเป็นมดลูกแล้วกันมีเอ็นอยู่อย่างเงี้ยนะครับมีเส้นเอ็นอยู่เงี้ยแล้วมันหย่อนไปเรื่อยๆนะครับ มดลูกก็ถอยไปข้างหลังเขามีการผ่าตัดที่ทำให้เส้นเอ็นอันนี้นะครับสั้นลง ปึ๊บตัวเราก็ยกขึ้นมาตัวมดลูกก็ยกขึ้นมานะครับ เขาเรียกว่าทำ shortening ของ round ligament นะครับสามารถทำได้ทำให้มดลูกเนี่ย คว่ำมาข้างหน้ามากขึ้น โยกมาข้างหน้ามากขึ้น ก็ โอกาสเกิดพังผืดก็ลดลงนะครับเพราะว่าตัวมดลูกเนี่ยจะลอยห่างออกจากตัวลำไส้นะครับก็จะเป็นรูปนี้นะ เห็นไหมก็จะเป็นรูปนี้นะครับก็คือมีพื้นที่อยู่เห็นไหมมดลูกลอยขึ้นมาจากด้านหลังนะครับก็จะเป็นเทคนิคการผ่าตัดนะครับใน การรักษาของคนไข้ที่มีภาวะ มดลูกคว่ำไปข้างหลัง เนาะโอเค เคยมีคนบอกว่านวดช่วยไหมนะครับนวดไทยเนี่ย massage เนี่ยนะไทย massage เนี่ย โดยส่วนตัวหมอไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่เหตุผลเพราะว่าพังผืดอ่ะ บางทีนะฮะใช้เครื่องมือใช้กรรไกรตัดยังตัดไม่ได้เลยนะครับต้องตัดหลายๆทีแกะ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 นะครับเพราะนั้นการที่เราโยกจากข้างนอกเนี่ยหมอคิดว่าบางทีนะ ถ้าพังผืดแน่นมากๆนะครับไม่หลุดอ่ะ ต้องอยู่ต้องใช้กรรไกรตัดต้องใช้จี้ตัดจี้ไฟฟ้าตัดนะครับแล้วก็หลังผ่าตัดเสร็จก็ต้อง ใช้ยาป้องกันพังผืดไม่ให้มันกลับมาเกิดเป็นซ้ำนะครับ เนาะก็เป็นเรื่องที่เล่าสู่กันฟังในวันนี้นะฮะมดลูกคว่ำหลังมีจริงนะครับภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า retroversion นะครับหรือ retroflexion uterus นะครับลองไปค้นในอินเทอร์เน็ตได้เนาะ โอเค8 9 นาทีนะฮะเกินมาหน่อยหนึ่งต้องขออภัยด้วยนะครับ โอ้22 คนว้าววันนี้เยอะมากเลยนะฮะ ไม่น่าเชื่อนะฮะคุณธัญพรสวัสดีคุณโบสวัสดีเสียงชัดนะคุณกิ่งสวัสดีครับ คุณชายก้นครัวสวัสดีนะครับหายกระตุกหรือยังฮะโอเค คุณนุตรานะครับ ประจำเดือนหาย2 อาทิตย์มาหาหมอไหมนะครับ โดยผู้หญิงโดยส่วนใหญ่ละกันนะครับผู้หญิงโดยส่วนใหญ่ประจำเดือนหายได้3 เดือนนะครับอาจจะรอ3 เดือนก็ได้นะครับหรือว่าถ้าไม่สบายใจมาหาหมอก่อนนัดก็ได้นะครับ โอเคคุณยานิสา คุณมาม่าหมวยนะครับวันนี้มาเร็ว <laughs> ขอบคุณครับคุณอัมพรคุณตาลสวัสดีครับคุณจูนนะครับ คุณชัญญนุชนะครับอยากทราบราคาผ่าตัดติ่งเนื้อเหรอขึ้นอยู่กับโรงพยาบาลอะจริงๆนะครับขึ้นอยู่กับโรงพยาบาลเลยหมอไม่แน่ใจเลยนะครับ คุณ อะไรดีสวัสดีครับคุณออนคุณมะเหมี่ยวนะครับ อย่างที่หมอบอกครับตรวจภายในก็เจอได้นะแต่ว่าถ้ามีหน้าท้องมีพุงอาจจะทำอัลตราซาวด์จะดีกว่านะครับ โอเค บอกว่าวันนี้คุณหมอมาเร็วเลยดูทัน <laughs> ครับพยายามอ้าวจอมสวัสดีครับเคยตรวจแล้วหมอบอกแบบนี้เลยนะฮะใช่แล้วครับตำราเดียวกันนะคุณอมพรสวัสดีครับ คุณจูนกระตุ้นไข่กินหวานได้ไหม ก็หมอคิดว่าทานได้นะฮะแต่ว่าทานหวานมากจริงก็ไม่มีประโยชน์เนาะอ้วนซะเปล่าๆนะครับ DHEA ช่วยให้ไข่สมบูรณ์ขึ้นจริงหรือไม่ เดี๋ยวหมอจะขอพูดเรื่องนี้ทีละกันนะครับ เอาว่าถ้าตาม เขาเรียกว่าอะไรตาม systematic review แล้วกันตามมีหลายตำราแล้วกันบางอันก็บอกบางอันก็บอกไม่ได้ช่วยนะครับแต่ไม่ได้มีข้อเสียอะไร ประมาณนั้นนะครับ โอเคคุณสุทธิพรสวัสดีครับ โอเคก็ขอขอบคุณทุกท่านนะฮะที่อยู่ด้วยกันวันนี้เหมือนเดิมนะครับฝากกด subscribe YouTube Twitter Instagram ฝากตามดูในเว็บไซต์ได้นะครับดูย้อนหลังได้เนาะแล้วก็ พรุ่งนี้เริ่มทำงานกันแล้วนะครับและยังไงเราพบกันอีกทีวันพรุ่งนี้นะครับการแพทย์แปดนาทีเพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่ตัวเราเองครับผม สวัสดีครับ